อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆกลับมาแล้วค่ะ ดิฉันใช้สีทาตาสองยี่ห้อนี้นะคะนี่คือสั่งทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
นะครับ
ตอนที่สั่งก็ราคาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะคะส่วนอันนี้ก็
แล้วก็ในคืนวันนี้ เรามาร่วมบุญร่วมกุศลมาชมลิเก
น่าจะอยู่ที่ พันกว่าบาทหรือว่าไม่ถึงพันนะคะประมาณนี้แหละ
คณะรวมใจเอกราชจากจังหวัดอุทัยธานี
ก็จะใช้อยู่สองแผงนี้นะคะ ส่วนสีที่ดิฉันลองพื้นไปแล้วเพื่อนๆคงเห็นวาววาวเนี่ยนะคะก็ดิฉันก็ใช้ของเอ็ม
หรือใครอยากจะซ้อม นะครับซ้อมฝีเท้า
ที ไออ๋อดิฉันใช้ของอันนี้
ก็ไปเตะลูกโทษ
นะคะก็จะใช้
นะครับเตะลูกโทษ
อยู่ตรงที่สี
ไม่ได้เตะครับ ไม่ได้เตะกรรมการที่มันจัดนะครับเตะฟุตบอลนะครับ
สีที่ใช้ก็จะใช้สีแนวนี้ค่ะ ที่จะหายหายไปเนี่ยนะคะนั่นแหละค่ะก็ทาให้ทั่วเลย
ถึงไปเตะเสียสามร้อยเตะไอ้กรรมการที่จับฟุตบอลไม่ได้นะครับ
นะ พอทาทั่วเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ใช้พู่กัน
เตะฟุตบอลนะครับเตะลูกโทษก็ไปทางด้านข้างลิเก
ที่ใช้เป็นประจำก็คือสีน้ำตาลนะคะ ก็เอาสีน้ำตาลลงไปเลยอ๋อแต่ดิฉันเป็นคนที่แต่งตา
นะครับ หรือท่านที่ทำบุญทำกุศลแล้ว
เมื่อก่อนแต่งตาช้าเดี๋ยวนี้มีเคล็ดลับค่ะเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าเคล็ดลับของดิฉันมันคืออะไรถึงเร็วมากเป็นคนที่แต่งหน้าเร็วมากแต่ทำผมช้าเมื่อก่อนแต่งหน้าช้า
อยาก จะ มีโชค มีลาภก็ร่วมจับสลากรางวัล นะครับจับสลากรางวัลข้าง
ทำผมเร็วแต่ตอนนี้ ผมทำผมช้าแต่งหน้าเร็วนะคะเดี๋ยวเราใช้สีน้ำตาลค่ะลงก่อนเลย
ศาลาการประเรียน นะครับ เพราะฉะนั้นใครทำบุญทำกุศลแล้วนี่ได้รางวัลทุกคนครับ
สีน้ำตาลที่ใช้ก็จะเป็นเฉดนี้นะคะ โอเคบล็อกสีน้ำตาลเนาะวันนี้เนาะเพราะว่าส่วนมากลิเกก็จะใช้สีน้ำตาลสีดำ
ใครอยากได้รางวัลก็ทำบุญก่อน นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมได้หม้อหุงข้าว
สีฟ้าฟ้ามันก็ต้องตัดด้วยน้ำเงินนะคะเพราะถ้าเราลงฟ้าเราก็ต้องตัดด้วยน้ำเงินนะคะส่วนมากที่เห็น
เพราะผมทำบุญแล้วนะครับ
โซเชียลของพี่ๆดาราทั้งหลายหรือว่าเพื่อนๆทั้งหลายที่ลงกันแต่ว่า อย่างหนึ่งคือดิฉันเป็นคนที่ไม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 ่ทาตาเป็นบล็อกบล็อกคือกรีดแบบว่าเป็นตาเลยไม่ใช่เดี๋ยวลองสังเกตดูกันแล้วกันเนาะ
ก็ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลรับทราบไปเรื่อยๆเราร่วมบุญร่วมกุศลในประเพณีสงกรานต์หรือสรงน้ำพระของวัดบ้านแก่งนะครับ
มาทาตากันเลย ก็เนี่ยนะคะทาไปแล้วเวลาทาเนี่ยให้ใช้นิ้วเกลี่ยด้วย เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมันก็จะนะไม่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 เป็นบล็อกตานะคะ
คือถ้าท่านนำกระแป๋งผ้าป่ามานะครับ
สังเกตไหมคะบางทีเพื่อนๆอาจจะ
ก็มาบอกคณะกรรมการ
คือคือบางคนน่ะนะคะอาจจะทาตาประมาณเนี้ย
จดชื่อไว้ ให้รู้นะครับว่า เราได้ทำบุญทำกุศลในปีนี้
เนี้ย ก็จะเก่งในการทาตามากประมาณเนี้ย
พอเขาเปิดบัญชีก็จะเจอชื่อนะครับโอ้ย
เนี้ยนะคะก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ปะล่ะแล้วก็อย่างนี้
ขออนุโมทนาบุญกุศลนะครับเพราะว่าบางทีบางท่านนี่มีโอกาส
อย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยผิดกันค่ะดิฉันดิฉันจะอย่างนี้
มีเวลาที่จะนำกระแป๋งผ้าป่ามาในวันนี้
อย่างนี้นะ แล้วถูแต่นี่เขาไม่ได้ถูเขาก็จะคือกรีดอย่างนี้เลยมันเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าเป็นการบล็อกตาแบบว่าขีดเขียนให้มันเป๊ะเลยนะคะแต่ดิฉันไม่ใช่ก็มาทำให้เหมือนกันดีกว่าเนาะ
นะครับนำกระแป๋งผ้าป่ามาในวันนี้ได้ ก็นำมา เราสร้างองค์กฐินหน้าที่ วิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหน้าที่วิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือท่านที่อยากจะมาร่วมในวันพรุ่งนี้ก็นำกระแป๋งมาในวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่งเหมือนจะเลอะอะค่ะแบบทาไปเถอะถูๆไปเถอะนะคะ อย่าเรื่องเยอะกันแล้วกัน <laughs> ดิฉันเคยเห็นลิเกบางคนที่มีอายุ
คือถ้าใครไม่ได้รับกระแป๋งนะครับไม่ได้รับกระแป๋ง
สังเกตนะคะ คนที่เขามีแต่งหน้าคนที่มีคือคือไม่ใช่ลิเกรุ่นใหม่อะเป็นลิเกรุ่นเก่าๆ
อยากจะร่วมในพระป่าประเพณีสรงน้ำพระวัดบ้านแก่ง
ประมาณสัก อายุประมาณสี่สิบกว่าขึ้นไปอะ
เรามีพุ่มพระป่า
ลองสังเกตไหมคะว่า เขาแต่งหน้าสวยกับลิเกยุคใหม่ด้วยนะลองสังเกตดูให้ดีอ่ะนี่เรื่องจริง
การกุศลพุ่มรวม ตั้งอยู่ที่ประรำพิธี นะครับตั้งอยู่ที่ประรำพิธี
นี่นะทาไป ทาไป
เราก็มาร่วมกัน ร่วมบุญร่วมกุศลสุโขปุญญสะอุจโยครับ
นี่นะเนี่ยเนี่ยก็เสร็จแล้วค่ะเนี่ยคือการ ทาด้วยสีน้ำตาลแล้วก็ถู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 เหมือนจะเลอะนะคะ
สุโขปุญญสะอุจโยการสะสมบุญเป็นสุขอย่างยิ่ง
ถูไปก่อนถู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  โอเค นี่คือการ
เพราะฉะนั้นบุญกุศลนี่
ลงสีทาตาที่ฉันทำถูกอยู่ทุกวันนะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเขียนคิ้วให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็เคล็ดลับที่ฉันจะบอกว่าทำไมถึงแต่งหน้าเร็วนะคะ
เราหาซื้อไม่ได้ ซื้อผัก
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อปลา เรา